โอเค พบกับผมอีกแล้ว GZGC CCCZ เปิดคลิปมาเราก็ต้องสุ่มผล จากตอนที่แล้วที่เราไปล่าดาบแชงคูดมา เราก็ยังไม่ได้ฟาร์ม เป้าหมายของเราวันนี้คือตามล่าผ้าคลุมของ โดเต้โลฟามิง นั่นคือความหมายของเราในวันนี้ ตามล่าผ้าคลุมโดเต้โดฟามิงโก แมกมา อย่าฆ่านะเว้ย อย่าเข้ามาใกล้ ได้ผลแมกมาถือว่าดีแล้วผมก็ยังไม่มี ยี่ไปละ โดเต้โดฟามิงโก เราได้ออกตามล่า ทุกที่ทุกทาง แล้วเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย โดเต้โดฟามิงโก ผมได้จากเขาไป เขาเป็นสวาย แล้วเขาเคยอยู่เป็นเพื่อนกับผม แล้วตอนนี้ผมจะไปเยี่ยมเขา แล้วล่าผ้าคลุมของเขา เราจะตามล่าหาสิ่งที่อยู่ในตัวเขามาตลอด ไม่ใช่แว่น แล้วไม่ใช่ร่างกาย แต่คือผ้าคลุม ที่เราตามหามาตลอดกัน แล้วเราเบคอน ที่ได้ออกตามล่าเป็นฝูง เราได้กลับมาตามล่าโดเต้โดฟามิงโกอีกครั้ง แล้วมาดูกันว่าเราจะได้กลับมาสิ่งนี้คืนมาหรือไม่ โอ้ ยังไงเราก็ได้จากเขาอยู่ดี เราต้องเก็บสิ่งที่เป็นที่ระลึกจากเขา ผ้าคลุมไง ฉันสามารถรับ quest อะไรได้แล้ว 210โดเต้โดฟามิงโกรอฉันไว้ก่อนเถอะ ฉัน ลืมอะไรบางอย่าง แมกมาเหรอ นับ 95 สิ่งที่ฉันลืมไป สุ่มบน <laughs> โอ้โห สุ่มบน ใช่ ฉันว่าฉันจะไปหาโค้ดคูณ 2ก่อนนะ ว่าแต่ถ้าใครดูคลิปนี้ ฝากบอกผมด้วยว่า คุณอยากให้ผมใช้ผลไหน คอมเมนต์มา ใครกดไลค์อันนั้นมากที่สุด ใครที่อันนี้ทั้งหมด พิมพ์ชื่อนี้มา จะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ ผมจะอ่านให้หมด ใครคอมเมนต์ไหนกดไลค์ ผมจะหยิบคนที่อยู่ในคลังผมมากิน ขอว่าไปที่เกาะสมบูรณ์เลยด้วยกัน ตอนนี้เราก็มาถึงพอดีเลย แล้วเราก็เจอกล่องดำพอดีด้วย ตัวมันจะดีแบบนี้ จะพวกโง่ ผมสามารถสุ่มได้สองครั้ง ครั้งที่หนึ่งเงิน ครั้งที่สองเงิน จะไม่รู้เป็นไหน ผมขอไปหาโค้ดก่อนนะ ตอนนี้เราก็ได้โค้ดคูณ 2มาแล้วนะครับ เมื่อไหร่ผลหมาจิ้งจอกจะมานะ ราคาจงกระเบน <gasps> กล่องดำทุกคน แค่ตัว ไป เริ่มกันเลย โอ้ ผมว่าผมเบาเสียงไว้ก่อน ทุกคนจะได้ยินผมชัดเจ๋ว เอาเป็นอันนี้หนึ่งอัน โอเค ทุกคนได้ยินผมชัดแจ๋วไหม ได้ยินนะ เปิดฮาคิยัง เริ่มดู จุ๊บ เปิดฮาคิละ เรามาด้วยกัน พูดด้วยกันนะ ไม่มีวันทิ้งกันหรอกนะ เราจะอยู่กันตลอดไป ไม่เคยทอดทิ้ง โดเต้โดฟลามิงโกแกไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่ คนอีสาน แกได้รูตูดคนแน่ โดเต้โดฟลามิงโก เดี๋ยวผลแสงยัดมัน ไม่ใช่แล้วนะ ยัดเลือด เลือดหาย เลือดหาย อย่าคิดมั่ว ทุกคนอะคิดมั่ว ยัดเลย เอาปลายแสงยัดเลย ยัดเลือด ยัดเนื้อ จิ้ม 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 อย่าคิดมั่วนะ อย่าคิดมั่ว ห้ามคิดมั่วเด็ดขาดนะทุกคน คิดมั่วเดี๋ยวคิดผล เดี๋ยวคิดผลติดหลังเอา เด็กดูเยอะ นี่ สกีบิดีดับดับดับเชดับเช ดับดับเช ผมตื่นตั้งแต่เช้ามาเพื่อทำคลิปให้ทุกคนดูเลยเนาะ เห็นใจกันบ้าง กดไลค์ให้ถึง 10 ไลค์แล้วผมจะทำ EP ต่อไป ไม่ วันนี้ผมขอแค่ 9 ไลค์พอ แค่ 9 ไลค์ได้ไหมทุกคน ขอร้อง ได้ไหม อุ้ย ได้ไหม ได้ หรือไม่ 5 ไลค์ 5 ไลค์ ผมขอแค่นั้น ได้ไหม ได้โปรด ผมขออะไรคนดูเป็นร้อย แต่ไม่มีใครกดไลค์เลย ทำคลิปมันก็เหนื่อยนะ เดี๋ยวต้องตัดต่ออีก แต่ไม่ตัดต่อดีกว่าดีไหมเนี่ย โดเต้โดฟามิงโก แกต้องตาย สกีบิดิสกีบิดิสกีบิ มิสเตอร์บีสมิสเตอร์บีส จิมมี่ จิมมี่ จินนี่ จินนี่ ฮะ จิมมี่ โอ้มาร์ตี้ นายต้องมากับฉัน แต่แต่แต่แนวแนวแต่แนวแนว แนวแนวแนว แนวแนวแนว วันนี้คือวันที่เราต้องจัดการโดฟามิงโกนับไม่ถ้วน โดเต้โดฟามิงโกทั้งหากเราไอ้โง่ เอ้ย ก็อย่าเถียงเดี๋ยวว่ามันก็เหมือนเหมือนกันนะ จะไม่เถียงได้ไงวะ ตัวแฟนตัวยงเลยนะเว้ย Was stay on the stay away ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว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  ว้าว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  ว้าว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  ว้าวว้าว ว้าว ว้าวว้าว เพื่อนใหม่พร้อมแล้ว เนี่ยทุกคนแป๊บเดียวนะ ใช้เวลา โอ้โห หลายนาทีอยู่ หลายชั่วโมงจนกว่าจะเลเวล 240 อะทุกคน โอ้ย มีเด็กมา ผมว่าน่าจะย้ายเกาะได้ง่ายๆเลยแหละ เพราะผมใช้ผลผ้านะ เพื่อนใหม่พร้อมเหรอ แล้วมันตีเป็นนานยังอะ ตียัง อ่ะ ง่ายดีแฮะ อย่างแรกขึ้นต้นด้วยสามตัวแรกก่อน เอาเลย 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 เอาทุกคน รับผิดเควส รับผิดเควสอีก มันก็เควสเดิม กดที่ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค มีใครเป็นทาสแมวไหม ผมอยากเป็นตัวยงทาสแมว ตัวแมว แมว สำลี สำลีเอ้ย ชื่อเรียกง่ายดิ ตั้งชื่อนี้อ่ะ สำลี ทุกคนรอแป๊บนะ สำลี โอ้ ไม่ต้องกังวล อยู่ในนั้นไป ทุกคน ทันเชียวมันจิโร่ มุกเกนนะไคซึ ทุกคนมันไปแล้ว เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ ผมจะไปซื้อฮาคิสังเกตก่อน ไม่ทันไรตังค์มี 200,000 ละ ก็คนมันรวยอะครับ ห้า หก เจ็ด แปด แค่สามตัวก็เต็มแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เวลขึ้นมาเยอะเลยทุกคน สบายบือสบดือโด สบายดือสดือโบ ทุกคนรู้จักคำสดือโบสโบโรไหม โบโดโดโด เดี๋ยวไปเดี๋ยว เอ้า ผิดตัว ไม่ใช่ตัวนี้ ทำไมน้ำมันช็อตๆอะทุกคน ดูดิ เมื่อกี้ อ่ะ ฮะ ฮะ อ๋อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เปิดฮาคิแล้ว ผมกังวลว่าผมจะลืมเปิดฮาคิแหละ โอ้ กินอะไรอะ กินดอกไม้สีขาวมาลามจากตา ลองเจ้าชายเพชรสอยเข็มทอง เศรษฐรัฐรชีวิต พระสกาลิขิต จะเป็นนาวินผู้ทอง เจ้าชายสวนมาก็เป็นเข็มทอง เศรษฐรัชชีวิต พระสฟ้าลิขิต ปัตเมนเมคู่ทอง เจ้าชายสวยไม่หนักแค่แม่เข็มทอง เศษเป้าหมายคือชีวิต เป้าหมายของเราคือเลเวล 2,500 550 มาเร็ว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  แต่วันนี้ไม่ใช่หรอกนะ วันนั้นนี้นี่ เราจะมาล่าโดฟา โดฟามิงโก quest ใหม่ตรงนี้ สลับที่กันนิดเดียวเนี่ย นี่ 220 หนึ่งตัวเท่านั้น เฮ้ย โดฟลามิงโกเกิดครับ เซิร์ฟนี้โดฟลามิงโกเกิด ก็ตอนนี้ก็กำลังวุ่นๆ ทุกคน โดฟลามิงโก รอฉันก่อนเถอะ เฮ้ย มาทางนี้ มาทางนี้ โอ้ จุ๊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  โอเค ก็โง่เนาะ ดีนะทำบั๊กได้แบบเกาะนี้ สอง โดเต้ โดฟลามิงโก ทุกคนใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว ต้องจัดการโดเต้ โดฟลามิงโกให้ได้ แล้วเราต้องล่าผ้าคลุมของมัน ดึงออกมา เชือดคอ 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 เป้าหมายของเราต้องสำเร็จนะทุกคนวันนี้ ผมตัดภาพไปตอนที่ผมสามารถตีโดฟลามิงโกได้เลยดีไหมนะ อ่ะ ตัดไปตอนที่ผมเลเวล 130 แล้วกัน ไม่ใช่ 230 โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็เลเวล 230 แล้ว น่าจะเลเวล 240 ไม่ยาก ไม่ยากหรอก ไม่ยาก ไม่ยาก 240 ไม่ยาก มันนี่ มันนี่ ทุกคนดูนะ ผมจะปัดแค่ทีเดียว ตอนนี้ดู ทุกคน เลือด ว้าว ขึ้นมาแค่ 2 เลเวลเองเหรอ 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ทันได้ตีตัวนั้นเลยทุกคน เฮ้ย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 รอด้วยรอด้วยเฮ้ย ไม่ได้ทุกคน อ๋อ ไม่เป็นไร ทุกคนยังจำรหัสที่ ได้ผลพระตื่นจำได้ไหมครับ ยังจำหน้าปกคลิปนั้นได้เนาะ ใครที่เป็นผู้ติดตาม FC ผมอ่ะก็น่าจะจำได้ ผลพระตื่น ใช่ผลพระตื่นท่านอาจารย์ เซนเซพาผมลงนะครับ <coughs> แต่ว่ารหัสนั้นนะครับ ผมให้คนอื่นไปแล้วนะครับไม่ได้แจก ไม่ได้แจกใครนะครับ ก็คือ ผมเอาไปให้คนอื่นนะครับ เดี๋ยวเขาไม่มีรหัสเล่น รหัสเวลตันเสียสละรหัสนั้น เอามาเล่นกับทุกคนในรหัสนี้ใช่ ก็เลยเป็นที่ต้นมาของ บล็อกฟุต EP นี้ ใช่ บล็อกฟุต น่าจะเข้าใจเหรอเนาะ ใครที่เป็น FC ผมก็น่าจะเข้าใจ แต่คงไม่มีใครที่เป็น FC ผมหรอก ไม่มีใครเลยสักคน ที่เป็น FC ผมไม่มี ไม่มี ไม่มีเลยสักคน FC ผมไม่มี ไม่มีใครชอบคลิปผมเลย ไม่มี ไม่มีเลย หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจผมดีนะครับ ว่าผมไม่มี FC ไม่มีใครเข้าใจ ใช่ไม่มีใครเข้าใจหรอ เพราะผมไม่มี FC เดี๋ยวจัดไปตอนที่เลเวล240เลยแล้วกันอ้อไม่ดีกว่า อยากฟาร์มเวลกับทุกคนมากกว่านะครับ ก็เหลืออีกแค่3เวลเอง ใช่ก็จะตีโดฟามิงโก้ได้นะครับ ส่วนใครที่อยากสนับสนุนยังไม่มีสติกเกอร์ไลน์ว้ายยังไม่มีกลุ่มสมาชิกเลย สนับสนุนมาอะ ใครอยากเล่นกับผมก็บอกผมมาได้เด้อ เบอร์โทรผมเดี๋ยวผมบอกให้ แต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครอยากเล่นกับผมอยู่แล้ว ใครอยากออกช่องก็ไปเลย ออกช่องเหรอ ก็คงไม่มีใครอยากออกช่องผมอยากไปออกช่องอื่นมากกว่า เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะไปบอกในคอมเมนต์ ใช่ คอมเมนต์ คอมเมนต์เลย นี่เขามีคนมาถามว่าตัวจริงหรือเปล่า ตัวปลอมครับ บอกงี้เลย ผมจะบอกว่าตัวปลอมทันที เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องใช้อันนี้ตีนฟาดไม่ใช่ EP ต่อไปเป้าหมายของเราคือ หมัด ใช่ครับหมัด หมัดอะไรรู้ไหม หมัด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  หมัดสายฟ้า เคโดฟัมโกยังอยู่ ถ้าได้ภายในตัวเดียวนี่ผมใจ เลยนะ โอ้ยเจ็บตา เออจะตาย หอตบ